ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปัน คติธรรมและธรรมเทศนาของหลวงปู่ดูลย์อตุโล จากหนังสือหลวงปู่ฝากไว้ ซึ่งรวบรวมโดยพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโตค่ะ หลวงปู่ฝากไว้ตอนนี้เป็นตอนที่8ค่ะ หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 26 แนะนำตามวิทยาฐานะ พระอาจารย์สุจินต์สุจินโน จบนิติศาสตร์จากธรรมศาสตร์นานแล้ว มีความเลื่อมใสในทางปฏิบัติธรรม เคยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลุย เป็นเวลานานหลายสิบปี ต่อมาเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ หลวงปู่ดูลจึงลาจากหลวงปู่หลุยมาปฏิบัติกับหลวงปู่ตลอด จึงขอบรรพชาอุปสมบทอยู่ตลอดมา อยู่กับหลวงปู่พอสมควรแก่ความต้องการแล้วจึงกราบลาเพื่อเดินทางธุดงค์วิเวกต่อไป หลวงปู่แนะนำว่า เรื่องของพระวินัยนั้น ให้ศึกษาอ่านตำรับตำราให้เข้าใจให้ถูกต้องทุกข้อมูล เพื่อปฏิบัติไม่ให้ผิด ส่วนธรรมะนั้น ถ้าอ่านมากก็จะมีวิตกวิจารณ์มาก จึงไม่ต้องอ่านก็ได้ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ เอาเพียงอย่างเดียวก็พอ ต่อไปหลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 27 ไม่ได้ตั้งจุดมุ่งหมาย เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 คณะนายทหารประมาณ 10 กว่านาย เข้ามานมัสการหลวงปู่ เมื่อถึงเวลาค่ำแล้วก็จะเดินทางต่อเข้ากรุงเทพ ในคณะของนายทหารเหล่านั้นมียศพลโท2ท่าน หลังจากสนทนากับหลวงปู่เป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ก็ถอดเอาพระเครื่องจากคอของแต่ละท่านรวมใส่ในพานถวายให้หลวงปู่ ช่วยอธิษฐานแผ่เมตตาพลังจิตให้ ท่านก็อนุโลมตามประสงค์ แล้วก็มอบคืนไป นายพลท่านหนึ่งถามว่าทราบว่ามีเหรียญหลวงปู่ออกมาหลายรุ่นแล้ว อยากถามหลวงปู่ว่ามีรุ่นไหนดังบ้าง หลวงปู่ตอบว่าไม่มีดัง ต่อไปหลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 28 คนละเรื่อง มีชายหนุ่มจากต่างจังหวัดไกล 3-4 คน เข้าไปหาหลวงปู่ขณะที่ท่านพักผ่อนอยู่ที่ มกศาลาการเปรียญดูอากัปกิริยา ของเขาแล้วคงคุ้นเคยกับ พระนักเลงองค์ใดองค์หนึ่งมาก่อนแล้ว สังเกตจากการนั่งการพูด เขานั่งตามสบายพูด ตามถนัด ยิ่งกว่านั้น เขาคงเข้าใจว่าหลวงปู่องค์นี้คงสนใจกับเรื่องเครื่องรางของขลัง อย่างดี เขาพูดถึงชื่อเกจิอาจารย์อื่นๆว่าให้ของดีของวิเศษแก่ตนหลายอย่าง ในที่สุดก็งัดเอาของอวดกัน ออกมาต่อหน้าหลวงปู่คนหนึ่ง มีเขี้ยวหมูตัน อีกคนหนึ่งมีเขี้ยวเสือ อีกคนหนึ่ง มีนอแรด ต่างคนต่างอวดอ้างว่าของตนดีมีวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ มีคนหนึ่งเอ่ยปากว่าหลวงปู่ฮะ อย่างไหนแน่ วิเศษกว่ากันฮะ หลวงปู่ก็อารมณ์รื่นเริงเป็นพิเศษยิ้มยิ้มแล้วว่า ไม่มีดีไม่มีวิเศษอะไรหรอก เป็นของสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน ต่อไปหลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 29 ปรารภธรรมะให้ฟัง คราวหนึ่งหลวงปู่เล่ากล่าวปรารภพระธรรมให้ฟังว่า เราเคยตั้งสัจจะจะอ่านพระไตรปิฎกจนจบในพรรษาที่ 2495 เพื่อสำราญดูว่าจุดจบของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงไหน ที่สุดแห่งสัจธรรมหรือที่สุดของทุกข์นั้นอยู่ตรงไหน พระพุทธองค์ทรงกล่าวสรุปไว้ว่า อย่างไร ครั้นอ่านไป ตริตรองไปกระทั่งถึงจบ ก็ไม่เห็นตรงไหน ที่มีสัมผัสอันลึกซึ้งถึงจิตของเรา ให้ตัดสินได้ว่า นี่คือที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งมรรคผล หรือที่เรียกว่านิพพาน มีอยู่ตอนหนึ่งคือ ครั้นนั้นพระสารีบุตร ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ พระพุทธเจ้าตรัสเชิงสนทนาธรรมว่า สารีบุตร สีผิวของเธอผ่องใสนัก วรรณะของเธอหมดจดผุดผ่องยิ่งนัก อะไรเป็นวิหารธรรมของเธอ พระสารีบุตรกราบทูลว่า ความว่างเปล่าเป็นวิหารธรรมของข้าพระองค์ ก็เห็นมีเพียงแค่นี้แหละที่มาสัมผัสในจิตเรา ค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของลูกในครั้งนี้ ลูกขอน้อมถวายทุกพระบาททุกพระองค์ที่แดนทิพย์นิพพาน และพี่บัญชิตาวัญชานนท์กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ได้สอุปาทิเสสนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ